ZTV.
บริษัท เรเว่ ออโตโมทีฟ จำกัด ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขาย รถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่ ตอกย้ำความเป็นผู้นำนวัตกรรมยานยนต์พลังงานใหม่ เปิดตัว BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid รถยนต์ C-SUV ขนาดใหญ่ 5 ที่นั่ง 5 ประตู ประเดิมเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกจาก BYD ที่ผลิตโดยโรงงาน BYD ประเทศไทย BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid มาพร้อมกับเทคโนโลยี DMI อันล้ำสมัย ผสานจุดแข็งของรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฮบริดเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง พร้อมเครื่องยนต์เบนซินที่พัฒนามาเพื่อรถยนต์ Plug-in Hybrid โดยเฉพาะ BYD SEALION 6 DM-i Super Hybrid ครบครันด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยว นวัตกรรมล้ำสมัยและประสิทธิภาพในการช่วยลดการปล่อยคาร์บอน สอดรับกับวิสัยทัศน์ของกลุ่มธุรกิจเรเว่ที่มุ่งผลักดันประเทศไทย สู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในอนาคต เปิดจองสิทธิ์แล้ววันนี้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ BYD ทั่วประเทศในราคาจำหน่ายรุ่น Dynamic 939,900 บาท พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าชาวไทยได้สัมผัสประสบการณ์เสมือนขับรถ EV ได้ในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ